เรามาจัดโต๊ะคอมกันดีกว่าครับ เบื่อไหมครับ จอใหญ่ๆแบบนี้ ขาตั้งเบ้อเริ่มเบ้อเทิมแบบนี้ บางคนใช้คู่กับโน้ตบุ๊กอีกโคตรกินพื้นที่บนโต๊ะเลย สายรกระเกะระกะลุงลังเลยนะฮะ วิดีโอนี้ ADBIG เลยได้แขนจับจอมาตัวหนึ่งจาก ERGONOZ ในรุ่น CLYNKARM นะครับ เป็นแขนจับจอขนาด สามสิบสอง นิ้ว โอเค แขนจับจอมันก็เหมือนกันหมดใช่ไหม แต่ตัวนี้เด่นกว่านั้นครับ เพราะเป็น ยู เอส บี Hub ในตัวนะครับ สามารถที่จะต่อ PD Charge ชาร์จไฟได้แบบร้อยวัตต์ครับ ต่อ hdmi ได้ มี แลน ในตัว มี ยู เอส บี กันอีกด้วย โคตรแจ๋วเลย ราคาแค่ประมาณ สี่พัน กลางๆเท่านั้นเอง พร้อมกับมีสายตัวนี้มาด้วยครับ เป็น ERGONOZ PD ร้อย วัตต์ในรุ่น CLYNK เหมือนกัน ตัวนี้เอาไว้ชาร์จกับโน้ตบุ๊กได้สบายๆเลย ก็เอามาใช้ควบคู่กับแขนจับจอตัวนี้เนาะ รวมถึง hdmi เขาก็มีในรุ่น CLYNK เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวนี้ hdmi สองจุดหนึ่ง ดังนั้นต่อจอ สี่ เค ได้สบายๆ เพราะแขนจับจอตัวนี้ก็รองรับการต่อจอ สี่ เค ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเราพาไปประกอบดูพร้อมกับจอ สามสิบสอง นิ้ว สี่ เค ตัวนี้ แล้วก็จะเอาโน้ตบุ๊กมาเชื่อมต่อให้ดูกันด้วย เดี๋ยวตามไปดูกันเลย มา มาเริ่มแกะกล่องประกอบกันเลยดีกว่านะครับ step แรกมาลองขากันก่อนเลย มาลองใส่ลองติดตั้งดูกันก่อนว่าขาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะได้วาง layout กันถูก ผมก็จะเอาตัวฐานมาก่อนเลย ตัวฐานเองก็จะเป็นพวก ยู เอส บี Hub ในตัว ก็จะมีพอร์ต Type C นะครับ ที่เอาไว้ชาร์จได้ด้วยครับ รับไฟได้ถึง ร้อย วัตต์เลย พร้อมกับพอร์ต hdmi ยู เอส บี Type C ที่เป็นพอร์ต Upstream ครับ และ ยู เอส บี ที่เป็นพอร์ต Type A สอง ช่องด้วยกัน และมีพอร์ต แลน มาให้ด้วยนะ ขาก็จะมี สาม ส่วนนะครับ คือฐานแล้วก็ตัวแท่งอีก สอง แท่งนะครับ ระบบที่เราใช้จะเป็นตัว Gas spring ก็มาวางดูกันปุ๊บสีเออสีเทาสวยดีเนาะ มาลองเอาจอ วี จี สามสิบสอง ของทาง ASUS มาลองประกอบดูเป็น สี่ เค ด้วยสำหรับจอตัวนี้ครับ ลองประกอบกันเสร็จผมก็เอามาใส่จริงๆเลยวางเกือบเกือบกึ่งกลางของตัวโต๊ะนะครับ โดยตัวโต๊ะของผมก็จะเป็นโต๊ะปรับระดับได้ เดี๋ยวรีวิวจะแปะเอาไว้สำหรับโต๊ะตัวนี้เนาะ ใครสนใจก็ไปลองดูกันได้ พอได้ที่เรียบร้อยก็จัดแจงเอาจอมายึดนะด้านหลังเสร็จก็เอามาใส่แขน หลังจากนั้นก็เสียบสายนะครับ โดยสายที่เขามีมาให้ภายในกล่องเนี่ยก็จะเป็นสาย PD Charge ร้อย วัตต์มาให้ หนึ่ง เส้นนะครับ แล้วผมก็ได้สาย สอง เส้นเพิ่มมาก็คือ hdmi ที่เป็น สองจุดหนึ่ง ของทาง ERGONOZ บวกกับอีกสายเส้นหนึ่งก็จะเป็น PD ร้อย วัตต์นะครับ เพื่อเอาไว้ charging กับตัวฐานเพื่อส่งตัวกำลังไฟเนี่ยส่งต่อมาที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ นี่ก็เสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเหมือนกับที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ครับ แขนจับจอในรุ่น CLYNK อยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าโต๊ะผม <laughs> สะอาดสะอ้านเป็นพิเศษมาก ฝั่งขวามือสุดตรงนู้นเป็นโน้ตบุ๊ก Acer Swift Go สิบหก Gen สิบสาม นะครับ ซึ่งเขาก็จะมี Thunderbolt มาให้ สอง พอร์ตนะ เชื่อมต่อผ่านสายสัญญาณนะครับ ตัวสายสัญญาณนะครับก็จะเป็นสายเดิมที่มากับตัว Arm Stand ตัวนี้นะครับ ERGONOZ CLYNK ตัวนี้นะ ส่วนสายที่ใส่เพิ่มก็จะมี hdmi สองจุดหนึ่ง แล้วก็จะมีสาย Charging นะครับ ชาร์จตัว Docking อยู่ในฝั่งด้านซ้าย โดยไดอะแกรมที่ผมต่อ ตัวด้านนี้จะเป็นตัว Upstream จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ เอาไว้ต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะปล่อยเป็นหน้าที่ของสัญญาณภาพกับการ charging นั่นเอง ส่วนฝั่ง ยู เอส บี อีก สอง จุดด้านหน้านะครับ ผมจะใส่เป็นเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับ เมาส์ผมจะใช้เป็น Glorious เนาะ ส่วนคีย์บอร์ดจะเป็น Loga ด้านขวามือตัว แลน ผมไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวางเราเตอร์ลากสาย แลน มา มันก็จะได้ speed ที่สูงขึ้น ส่วนตัวจอเองที่ใส่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นจอไซส์ สามสิบสอง นิ้วนะครับ ซึ่งตัวแขนจับจอตัวนี้เนี่ยจะรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง เก้า กิโลกรัมด้วยกัน แล้วก็สูงสุดคือ สามสิบสอง นิ้วตามสเปคที่เขาบอกมาเลยนะครับที่สำคัญที่สุดสามารถใส่กับจอโค้งจอ curve กันด้วย แต่ตัวที่ผมมีตอนนี้ก็จะเป็นจอแฟลตแบบนี้ของ ASUS นะครับ โดยตัวจอสามารถปรับสูงปรับต่ำได้ รวมถึงสามารถบิดจอนะครับ เก้าสิบ องศาได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็หมุนจอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นแนวตั้งได้ ที่สำคัญที่สุดทั้งก้มทั้งเงยได้ด้วย ลบ สี่สิบห้า องศา หรือจะบวกไป สี่สิบห้า องศาก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาแขนจับจอที่ครบแบบนี้อยู่ โดยเฉพาะกับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ ที่เป็นพวกโน้ตบุ๊กบางเบา โน้ตบุ๊กที่มีพอร์ต Thunderbolt สาม ขึ้นไป รวมถึงโน้ตบุ๊ก gaming ที่เป็น ยู เอส บี ซี แบบ Full Function ผมว่าน่าสนใจมากๆนะ เพราะแขนจับจอตัวนี้นอกจากจะจับจอให้มันใช้ได้สะดวกแล้วเนี่ย ยังสามารถเป็น ยู เอส บี Hub ในตัวได้ด้วย ไม่ต้องมี ยู เอส บี Hub อีกตัววางระเกะระกะกันเลย ยู เอส บี มาพร้อมเลย สอง พอร์ตนะครับ เป็น Charging ได้ด้วย PD หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยมี hdmi ในตัวต่อจอ สี่ เค ได้แบบนี้เลย เรื่องของวัสดุเองก็ค่อนข้างทนทานนะครับ เขาจะใช้วัสดุ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ Base on เป็นเหล็ก มีอลูมิเนียม และมีในส่วนของพลาสติกที่เป็นตัวครอบสายเก็บสายด้วย ต้องบอกว่าการเก็บสายด้านหลังก็เนียนใช้ได้เหมือนกันนะครับ สามารถซ่อนสายได้ จะเห็นว่าสายด้านหลังนั้นนี่ฮะซ่อนไปอยู่แบบละมุนมากๆ ไม่รกระเกะระกะเลย แล้วก็ตัวจอสามารถที่จะ ปรับระดับได้ง่ายมาก ใช้มือเดียวปรับได้เลยนะครับคือสะดวกจริงๆนะ ใครที่สนใจขาจับจอตัวนี้ผมขึ้นลิงก์ร้านเอาไว้ให้ตรงนี้เลย รวมถึงไปลองตัวจริงกันได้ในงาน Commart วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นี้นะครับ ที่บูธ ไอ ที City ที่ผมอยู่เขาก็จะมีตัวขาจับจอตัวนี้มาให้ได้ลองกันด้วย ส่วนอีกสองส่วนนะครับที่เอามาใช้คู่กันไม่ว่าจะเป็น สาย hdmi สองจุดหนึ่ง แล้วก็ตัว PD หนึ่งร้อย วัตต์ที่เป็นสาย ซี ทู ซี ตัวนี้ก็เอามาใช้ควบคู่กันได้ดีมากๆนะครับ เป็น combo ที่จบเลยสำหรับคนที่เวลาเที่ยงเที่ยงเวลาเช้าเช้าเดินทางไปทำงานพกโน้ตบุ๊กไป เวลาเย็นๆกลับมาเอามาตั้งเป็น station ทำงานเล่นเกมกันแบบนี้ ถือว่าสุดราคา สี่พัน กลางๆ สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย สำหรับขาจับจอตัวนี้ ถือว่าไม่ได้สูงจนเกินไป ผมว่าโอเคนะ เมื่อบวกรวมฟังก์ชันที่เป็น ยู เอส บี Hub หรือ ยู เอส บี Upstream นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องทราบกันไว้อย่างหนึ่งนะ ว่าตัวสาย hdmi เขาจะไม่มีแถมมาให้ แล้วก็ตัวสายชาร์จกับอะแดปเตอร์ที่เป็น PD หนึ่งร้อยสำหรับตัวชาร์จเพื่อส่งต่อมายังโน้ตบุ๊กเขาก็จะไม่มีให้นะครับ คุณต้องซื้อมาเองนั่นเองนะ ที่เขามีมาให้คือสาย ซี ทู ซี ที่เป็น Multi Function มาให้ หนึ่ง เส้นเท่านั้น นี่คือ ERGONOZ ในฝั่งของตัวแขนจับจอสายและ hdmi นั่นเอง ตัวนี้ใช้ดีจริง ADBIG ยืนยันเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ